โหมดใหม่ Cosmic Race ยิงถล่มด้วยยานบิน สุดตื่นเต้น ว้า มาอีกแล้วนะฮะ โหมดขับยานไล่ยิงกัน ไปลุยกันเลย วันนี้ต้องมา 2 คนนะครับ พาแจ็คกี้มาด้วย เพราะว่าโหมดเนี้ยมันต้องขับคนหนึ่งยิงคนหนึ่ง คือจริงๆมันเป็นโหมดเก่าเมื่อหลายปีที่แล้วนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเขาเอามาปรับปรุงใหม่ เมื่อก่อนมันจะมีแค่ไอ้รถคันเนี้ยที่เราขี่อยู่อะขับไล่ยิงกันแบบเลียดพื้นใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้มันอัปเกรดได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ลงถึงพื้นปุ๊บเราก็บิดงั้นๆไปก่อน งั้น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  พอเจอไอ้ลูกศรนี่นะ เราก็เก็บเลยนะครับ นี่จะมีให้เลือก2แบบ รถคอสมิกเพิ่มความเร็วกับยานบินผมเลือกยานบินนะครับ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ นี่ แปลงร่างกายเป็นยานสตาร์วอร์ได้เป็นไง ว้าอย่างเท่ นี่แล้วก็บินเก็บของไปครับ ปุ๊บว้าได้รับกระสุน ได้รับ skill air strike มีคนยิงกันเราก็หลบก่อน เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน นี่ครับ สามารถบินขึ้น เก็บของปุ๊บ เกราะป้องกันทำงาน นี่ อัปเกรดอีก อะไรเนี่ย เป้าหมายบวก50 ได้รับกระสุน เราก็เก็บฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ ยังไม่ต้องรีบ เดี๋ยวได้บูแน่ ช่วงต้นเนี่ยขอฟาร์มก่อนให้แบบโหดๆไง นี่รับจรวดขีปนาวุธแรงดันสูง โอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน อุ้ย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 อยู่นอกวงนี่รู้สึกว่าจะสะดุ้งนะ มีเลือดลดนะครับ มันมีหลอดข้างล่าง หลอดลดนะ ไม่ใช่ว่ายานแล้วจะทนหมอกได้นะครับ โดนหมอกก็เจ็บเหมือนเดิม เราก็ต้องเข้ามาข้างใน ฟาร์มไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ใครเขาอยากบวกกันก็ปล่อยไปก่อนแต่ถ้าเกิดมาเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องใส่นะครับ เฮ้ย ใครมายิงผม ใครมายิงผมอย่างนี้ก็เปิดดิครับ โดนไป2ลูก พี่มีขีปนาวุธนะไอ้น้อง โอ้โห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  มี red zone ด้วย โอ้ red zone นี่ไม่ได้เห็นนานแล้วนะเนี่ย มันกลับมาอีกรอบนึงแล้วอย่างนั้นเหรอ สายมา อุ้ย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 ไกลไป ต้องถอยก่อน แต่พอยิง missile ไปแล้ว เป้ามันล็อกนะครับ มันเป็นกระสุนแบบตาม
Okay.
นี่เราเจอข้างหน้าตัวหนึ่งเห็นนะ บินอยู่ แล้วก็ล็อกเป้ายิงเลย โอ้ยกระสุนเฉียว ไม่โดน ไม่โดน เราต้องเลี้ยวตาม อุ้ยโดน โดน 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 ไม่ล่วงเว้ย เกาะหนาอยู่ สงสัยเขาฟาร์มมาอิ่มเหมือนกัน จี้ตูดไป โดน โดน ซ้ายเข้า มาสองคันพร้อมกันเดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อน คือมันต้องช่วยกันยิงนะครับคนขับเนี่ยก็ยิง missile ส่วนแจ็คกี้เนี่ยเป็นปืนกลเห็นป่ะหันซ้ายหันขวาได้นะ นี่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมุมมองบ้าง เดี๋ยวจะลองสลับตำแหน่งกับแจ็คกี้นะครับผมไปเล่นปืนกลบ้าง มาแจ็คกี้กดขอมาหน่อย พี่พิซซ่าแจ็คกี้ขอเปลี่ยนที่นั่งได้เลยสลับกันนี่เป็นการสลับแบบดิจิตอลนะ ไม่ต้องมีการลุกจากที่นั่งสลับได้เลย ไปเลยแจ็คกี้เข้าพื้นที่ปะทะ รอบนี้บอกเลยไม่มีถอยเปิดก่อนได้เปรียบ โดน หน้ามาหน้ามา โดนโดนโดน สวย ล่วงไปหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งเหล็กลำ เข้าวงก่อน ขวามันมีเลสโซนนะอันตรายเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเราจะล่วงเอง เอาแจ็คกี้ บินชนต้นมะพร้าว ต้องหลบด้วยนะ ชนต้นมะพร้าวไม่ระเบิดนะครับ ช่วงไม่เจอคนเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับของมันต้องพร้อมตลอดเวลาไงเกาะเกิดกระสุนนี่เก็บให้พร้อม ตอนนี้คนเหลือ19นะครับเยอะนะเนี่ย ผมว่ากลางวงอ่ะน่าจะเดือดแต่ถ้าเกิดเราจะเอาที่หนึ่งอ่ะเราต้องเล่นขอบๆนะให้เขาบวกกันไปก่อน มาละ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  มันมาละ มันมีตัวมาฟาร์มขอบเหมือนกัน หันหน้าหามาหน่อยแจ็คกี้มองไม่เห็น สะพานสะพาน เปิดเลย โดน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  รถซิ่งรถซิ่ง ถล่ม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  สวย มันต้องงี้แตกหนึ่งแตกหนึ่งตามเลย รถแรงเหรอ รถแรงเหรอ <laughs> โดนเต็มเต็ม ไปไหนรถแรง รถมันบินไม่ได้นะแต่มันขับเร็ว ถ้ามุมนี้ผมได้เปรียบ ยิงฟรียิงฟรีสวย <laughs> กระจุยกระจาย กดร้องไห้เลยนะแหมนอนขี่ทางตรงแบบนี้มันก็ยิงสบายดีครับ จริงๆรถซิ่งอ่ะมันเร็วกว่ายานมันได้เปรียบนะครับแต่ว่ามันต้องดูด้วยว่าไอยานเนี่ยมันมาทิศไหนถ้าอยู่บนหัวเนี่ยรอดยาก เอาละเหลือ9คนครับ เก็บของไป ไปข้างหน้า สองลำสองลำ เอาลำใกล้ก่อนเปิดเลยเปิดเลยจี้ตูดสวย ไอแดกหมา ไปกินหมาทำไมล่ะ อีกลำอีกลำ ระวังซ้ายระวังซ้ายอย่าให้เขาจี้ตูด จุกก่อนจุกก่อนจุกก่อนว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 น ต้องสื่อสารกันด้วยนะต้องแบบว่ากะให้เพื่อนยิงได้ด้วยนะครับ ถ้าขับหนีอย่างเดียวคนยิงบางทีองศามันไม่ได้ไง ข้างหน้า ระวังหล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 ังเข้าหลังเข้า จุกจุกจุก โดนอยู่โดนอยู่ หมุนก่อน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  แจ็คกี้หมุนก่อน เกาะไปเกาะไปเกาะกลุ่มไว้ จ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้ สวย ว้าว มันต้องงี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังมาหลังมา เอี้ยวหน่อยเอี้ยวหน่อย โดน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 อยู่ โดนอยู่ อ้อมก่อนอ้อมก่อนโดนล็อกโดนล็อก เลี้ยวเลี้ยวเอี้ยวตัวเอี้ยวตัว โดนโดนโดน เราเนี่ยโดน โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่จออยู่จออยู่ มาเดระยะเผาขน ทีพี่บ้างละไอ้น้อง บินตรงอย่างนี้เหรอยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน สวยสวยสวยตามไปตามไป ตามไป ยิงอยู่ยิงอยู่ เกาะยังถึกโดนไปเยอะไม่แตก เฮ้ยเขาสวนเขาสวน มาเด้ หมดตี้นั้น โอ้โหไอคนสุดท้ายนี่ฟาร์มมาเต็มอิ่มเลยนะครับเกาะถึกมากกว่าจะยิงกันตายบินประมาณ18รอบ ได้7 kill damage 8,000 นะครับแจ็คกี้ได้3 kill ถ้ายิงจ่อๆผมว่าปืนกลฝั่งคนซ้อนอ่ะยิงมันกว่านะครับ มาต่อกันอีกสักเกมหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราเล่นยานบินกันไปแล้วรอบนี้เรามาเล่นรถซิ่งกันบ้าง มาดูดิมันจะเร็วแรงขนาดไหนนะครับ พักเบรกกันด้วยคำคมทางบ้านสักอันละกันคำคมนี้จากน้องกล้วยทอดกระลอกแคะนะฮะโหชื่อ น้องเขาบอกว่าคำคมค่ะพี่พศจะกินไก่ก็กลัวเป็นเก๊าจะกินเขาก็กลัวเป็นกิ๊ก <laughs> ล่าสุดจะกินกันเองซะแล้ว มาแว้นลงพื้นกันเลยนะครับรอบนี้แจ็คกี้เป็นคนขับเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่นั่งก่อน สลับกัน นี่ถ้าเป็นมอไซค์มันมีการกระโดดเป็นแอนิเมชันเปลี่ยนที่นั่งด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นยานไม่มีนะอันนั้นมัน warp เปลี่ยนเลยทันที แล้วก็มุ่งหน้าไปหาไอ้ลูกศร อัปเกรดรถก่อนนะครับอย่างแรก รอบนี้ผมจะเลือกเป็น รถซิ่งนะอยากจะรู้ว่ามันแรงขนาดไหนเฮ้ยแจ็คกี้ยิงใครอ่ะ ใครเขาติดรั้ว ยิงดิยิงดิเฮ้ยมาคนเดียวด้วย ยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรียิงฟรี <laughs> อุ้ยมีลูกศรพอดีอ่ะเลือกรถคอสมิกเลยแปลงร่าง ใครเขามาพอดีเลยเนี่ยไล่เลย ยิงมันจักกี้เดี๋ยวขับจี้ให้ แต่จริงๆผมว่าเปลี่ยนแผนก่อนดีกว่า คือรีบไล่ยิงเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าต้นเกมยังไม่ได้ฟาร์มไงเราต้องหาเก็บพวกเกราะพวกกระสุนให้พร้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางเกมท้ายเกมเนี่ยได้บวกอยู่แล้ว มันหนีไม่ได้อยู่แล้ว เก็บกระสุนมา เจออะไรตามพื้นก็ พุ่งชนไปเลยนะครับเก็บไปเรื่อยๆยาเยอะเอาให้พร้อมอ่ะ คือถ้าเป็นยานมันจะบินเก็บข้างบนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมอไซค์นี่ก็เก็บตามพื้น มันเป็นมอไซค์หรือมันเป็นยาน เริ่มสับสนละ แจ็คกี้ยิงใคร คันหลังเหรอคันหลังก็ต้องเกาเจอยานเจอยาน เจอยานนี่เราต้องจุกนะอย่าไปอยู่ที่โล่ง จุกลอยไป โอ้โอ้โอ้ โอ้ยรอเสากลางเมือง นี่เดี๋ยวเจอจรวด <laughs> อะไรอ่ะ นัดเดียวแตก ไหนขอเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยแจ็คกี้ รู้สึกคนขับมันจะโหดเกินไงยิงจรวดไปชุดเดียวพวกล่วงเลย มาเราเป็นพลยิงบ้างนะครับพลยิงนี่ต้องนั่งซ้อนให้แจ็คกี้ขับเอาไปเสยขอบบ้านเขาซะแล้วเอา ล่อทั้งบ้านขวาบ้านซ้ายเลยเอาดีๆเอารั้วอีก <laughs> เอาเข้าไปขับดีๆดิแจ็คกี้เมาปะเนี่ยโอ้โหชนแหลกเลย ระวังเลสโซนโรงงาน อ้อมๆไปโอ้พอมาเป็นคนซ้อนแล้วรู้สึกว่า มันเคลื่อนที่เร็วมากเลยนะ ไอ้ข้างบนข้างบนข้างบน โดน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 เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายแจ็คกี้ โดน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 ตามตาม โดนโดนโดน เอานิ่ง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 หงอนิ่งหงอเอานิ่งหงอ แตกดิอย่างงี้ นี่กระโดดเก็บของด้วยเป็นไง มันเป็นยานมอไซค์นะกระโดดได้นิดหน่อยแต่บินไม่ได้เฮ้ยใครเป่าหลังมา หลบด่วนหลบด่วนแจ็คกี้ตรงไปตรงไปอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง ตรงไปตรงไป มอไซค์มันต้องหูตาไวนิดนึงอยู่ที่โล่งนานมากไม่ดีเดี๋ยวเจอโจทย์ เฮ้ยขวามาขวามา โดนอยู่โดนอยู่ เต็ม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 อ้อมไปอ้อมไป สวย มันต้องงี้เฮ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวระวังหลังหลังเยอะหลังเยอะ วนก่อนวนก่อนเฮ้ยรถมารถมา ตายปะน่ะรถซิ่ง บนบนบนตามเลยโดนเต็ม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  สวย ยานแตกไปดิไอ้น้อง รถพี่มันแรงนะบอกเลย ไอ้ มาใกล้อย่างนี้ เจอบ้อง M79 หน่อย ไปไหนเรา เอายังขับมา ยังขับมาอย่างนี้ ยังขับมาอย่างนี้ M79 ลากหัว <laughs> เน้นๆเต็มเต็มเป้า โคตรแรงเลยจ่อยิงใกล้ๆเฮ้ย M79 นี่เหมาะเอาไว้ยิงมอไซค์ด้วยกันนะครับขี่ตามตูดมานี่โดนเต็มๆอ่ะ เฮ้ยอีกคันแจ็คกี้ตาม จัดจรวดให้หน่อย มันต้องตามอย่างนี้โหแล้วอยู่กลางเลสโซน <laughs> โดนป่ะน่ะ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ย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 โดนล็อกเป้าโดนล็อกเป้าโดนล็อกเป้า มาเด้ <laughs> จะล็อกเป้าพี่เหรอน้อง RGS หรือจะสู้ M79 แม่รอบนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับโหมด Cosmic Race สนุกใช้ได้นะมีทั้งยานมีทั้งรถยานเนี่ยมันจะช้านะครับแต่ว่ามันเห็นมุมมองกว้างเห็นศัตรูได้ชัดเจนกว่าส่วนรถเนี่ยมันจะซิ่งนะแต่ถ้าเกิดอยู่ที่โล่งๆเนี่ยมันอาจจะเสียเปรียบยานนะครับแต่ผมว่าจรวดรถเนี่ยมันล็อกแม่นกว่านะฮะก็ลองดูแล้วกันว่าชอบเล่นแบบไหนมากกว่ากันนะครับ